สวัสดีค่ะ เปิดตัวใหม่อีกรอบนะคะ ป้ายแดงปี 2024 เกียร์ Auto สีเทาค่ะ เราเสริมหล่อให้แล้วนะคะ มีสเกิร์ตรอบคัน แม็กขอบ 16 ค่ะ อย่างหล่อเลยนะคะ ภายในก็จัดให้เต็มนะคะ ครบทุกระบบค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้า 8 ที่นั่งนะคะ ตัวหน้าคู่หน้านะคะ ปรับนวดได้ มีระบบควบคุมนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ เครื่องเสียงครบชุด จอสไลด์ไฟฟ้านะคะ หลังคา VIP คันนี้เป็นโทนสีนะคะ น้ำตาลเข้มค่ะ ตัดด้วยครีมนะคะ ส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะมีกล่องกลาง มีที่ชาร์จแบตนะคะ จอ Android ขนาด 10 นิ้ว พร้อมใช้งานเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคัน แม็ก ด้านหลังก็นะ มีสปอยเลอร์ มีนี่ค่ะ กล้องหลัง เป็นกล้องถอยในตัวค่ะ คันนี้เป็นป้ายแดงเลยนะคะ ปี 2024 ด้านหลังก็มีตู้ซับนะคะ ใต้เบาะ เบาะแถวสุดท้ายนะคะ ลงเป็นรางสไลด์ให้แล้วค่ะ นี่นะคะ สวยงามมาก แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะ สนใจนะคะ ทักทายมาสอบถามรายละเอียดหรือว่าข้อมูลในการจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีทั้งจัดไฟแนนซ์แล้วก็ซื้อสดนะคะ ได้หมดเลยค่ะ เรามีเงื่อนไขพิเศษให้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักไลน์นะคะ หรือว่าแอดไลน์ที่ลงไว้นะคะ หรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ พร้อมกับเบอร์โทรนะคะ ติดต่อได้ตลอดนะคะ